ล้านที่อยู่มันไง
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พา มาเที่ยวเขื่อนจุฬาภรณ์นะคะ
ทัศนศึกษา
มาทัศนศึกษาที่อยู่เขื่อนจุฬาภรณ์เด้อค่ะ ก็เลยแวะอ้อมมาเบิ่งศาลาหลบควันนำค่ะ เดี๋ยวไปเที่ยวศาลาหลบควันนะคะ ค่ะจะเป็นศาลาทรงแบบเฮ็ดแบบโบราณค่ะเฮ็ดแบบทรงไทยโบราณ นะคะเนาะ ค่ะศาลาหลบควัน เป็นจุดชมวิว ส่วนหนึ่งของเขื่อนจุฬาภรณ์นะคะ อากาศเย็นสบายดีค่ะ
โอ้ยอยากว่าจะบอกจะซื้อไปเด้อสูงเถอะ งานน้ำผม ว่าแจกว่าบอกจะซื้อเนาะ แค่แต่ค้าเครื่องนึงแต่แค่เครื่องนึงแล้วแจกกันบ่ ว่าผู้ที่ออกไปเจ้าบ่ว่าจะนอนหรือไม่
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะเนาะ
นั่นบ่
บรรยากาศของจุดชมวิว ของศาลาหลบควันค่ะ
คือเขาดีนะ คุยกัน
งามงาม
เอาเบิ่งเลยอะ งามขนาดนี้
ศาลาหลบควันเนี่ยก็ ความหมายก็คือเป็นศาลาที่เป็นจุดชมวิวค่ะ จะมองเห็นเป็นควันหมอกตลอดนะคะ ตลอดเวลาเลยนะคะ
พูดอะไรอย่างไรบอกพูดอะไรอย่าง ก็ได้เป็นอะไรอย่างของกู โอเคทั้ง
โอ้อันนี้เป็น
ของ น้ำมึงเด้บอกปั้นไฟ
โอ้ นี่สีแดงเนี่ยนะครับอันนี้ก็ ยังเขียวอยู่
ร้อนแล้ว มันหุบควันมันคล้ายแบบคนควันแต่มันเป็นควันนะมันเป็น
อ๋อ
ปัญหาฝนนี่แจกเอ้ยหนาวคนได้แจก
ครับ
จะเป็นโรคไข้หน่อยเด้อ น่ากลัว
ผู้เล่นข้าว อันนี้ของผู้เล่นข้าว
มันติดต่อเนี่ยกันมา ต่อเนี่ยกันมามันจะว่า มันเงาอยู่เลย ผมกัดเกิดเลย ก็เลยทักตำรวจเจ็บไว้หรอ ถึงได้เพิ่มเริ่มถึงก็จะรับ ใช่ว่าผมที่ ว่า เรื่องดีเรื่องแต่ถึงแก้ถึงรู้ว่าเขา
ค่ะ วันนี้เราก็สิขึ้นไปเบิ่งจุดชมวิวอยู่ชั้น เทิงศาลานำเนาะค่ะเนาะ ว่ามันจะ อันนี้เมื่อกี้นี่เราก็เบิ่งวิวจากข้างล่างแล้วบัดนี้เราสิขึ้นไปเบิ่งวิวจากข้างบนนำค่ะ
เป็นเรื่องนอกเรื่องนอกไปโชว์ซื่อๆนั่นแหละ มีสาระแต่ก็เหมือนหน่อยต้องฟัง เยอะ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  งามคักว่าคนบ่
งามหลวงพ่อ
ชิวๆเลยบ่แขก ชิวๆเลย
เบิ่งบรรยากาศจากชั้นสองนะคะของศาลาค่ะ
ชมชายขาดไปเรื่อยๆให้ธรรมชาติให้ธรรมชาติอธิบายเองสินะ บรรยายเอง
ก็จะได้ยินเสียงของหลวงพ่อเลา เว้าเข้ามาในเครื่องเป็นระยะระยะนะคะ
นี่มันเสียงลมหรือเสียงน้ำมันก็ดังวือ
ล้ม
โอ้
ล้มหุบเขา
ครับ
ไม่ได้ดังวิวหมดเลยที่ต้องพัดไปไหนเนี่ย แล้วมันหมุน มันหมุนไปเลยกลายเป็นควันหมุน
ค่ะ ขอบคุณนะคะ